เอ่ออันนี้เป็นวิธีป้อนโดยใช้สลิงนะคะ นะนี่สลิงสิบจุดสี่นะอ่ามันจะกินแล้วเดียนี่นะคะ ช้อนคออย่างนี้นะเดียนะนี่ หนูต้องล็อกคอนกไว้นะคะ ไม่ให้เขาหันไปไหนนะ อ่าทีนี้ก็เวลาป้อนนะคะ หยอดข้างๆนะข้างนี้ นี่ค่อยๆบีบ นกเขาจะเลียเข้าไปเองนะคะ อืม ต้องจับอย่าให้คอเขาหมุนไปไหนมาไหนนะคะ ดึงขึ้นน่ะ ดึงขึ้นเอาไว้ อืมอันนี้ก็หยุดให้พัก อืม อืม อืมนี่นะคะ โอเค นี่นะคะ เวลาดึงจับขึ้นอย่างนี้ อืม